ของแม่
ข้าฝันอยากจะเห็น สิทธัตถะครองราชบัลลังก์ของกบิลพัส โดยมีเทวทัตยืนอยู่เคียงข้างด้วยความภักดี เช่นพระลักษณ์ และนันทาก็จะได้แต่งงานในสักวันในการข้างหน้าข้าฝันที่จะเห็นอย่างนี้ไม่รู้มันจะเป็นจริงหรือไม่
หม่อมฉันเองก็หวังเช่นนั้นเหมือนกันเพคะ
ราชกุมาร อ้าวนี่เพคะ ราชกุมารเดี๋ยวหม่อมฉันจะใส่ตุ้มหูใหม่ที่มหาราชทรงประทานมาให้นะเพคะจะได้สวยนะเพคะดีไหมเพคะ
มาเล่นด้วยกันนะเทวทัต เดี๋ยวพี่ขอเล่นด้วยนะ
เกิดอะไรขึ้นเพคะราชกุมารเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเพคะ
อะไร อะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอจันทราเลขา
เดี๋ยว ราชกุมารเทวทัตกัดราชกุมารสิทธัตถะเพคะ
ฮะนี่เป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย
จริงเพคะ
ลูกรักของแม่เทวทัตกัดลูกอย่างนั้นเหรอจ๊ะลูกไม่ต้องกลัวนะแม่จะลงโทษเขาให้นะไม่ต้องกลัวเลย
อย่าเลยเสด็จแม่อย่าทรงลงอาญาน้องเลย
ลูกช่างจิตใจดีงามยิ่งนักนะแต่ไม่ได้หรอกจะลูกรักลูกรักน้องแค่ไหนเนี่ยแม่ก็ต้องทำโทษเขาให้ได้น้องจะได้ไม่ทำแบบนี้อีกยังไงล่ะจ๊ะ เทวทัตลูกชักจะซนมากเกินไปแล้วนะทำไมถึงได้กัดพี่เขาอย่างนี้ล่ะ
หม่อมฉันไม่ได้ทำ
มหาราณีทรงเห็นรอยกัดไม่ใช่เหรอเพคะตรงนิ้วมือเพคะ
สิทธัตถะไหนขอแม่ดูมือเจ้าหน่อยสิ ฮะ โอ้ ฮะ จันทราเลขา
มหาราณี
ไหนรอยกัดล่ะ
แต่ว่า
เสด็จแม่ หม่อมฉันไม่เป็นไร จันทราเลขาตุ้มหูของฉันล่ะอยู่ที่ไหน
อยู่นี่เพคะราชกุมาร
นี่
อ๋อราชกุมารราชกุมารราชกุมาร
จันทราเลขาข้าน่ะชักเป็นห่วงราชกุมารเทวทัตซะแล้วละสิ
พระองค์ยังทรงเด็กนะเพคะ แค่เล่นซนไปวันๆพอโตขึ้นก็คงจะดีขึ้นเองละเพคะ
ใช่เพคะมหาราณียังไงก็ทรงเป็นพระโอรสแห่งราชวงศ์ไม่มีทางเป็นคนพาลหรอกเพคะ โอ้พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าในร่างของเด็กชายนี่นา
ข้าไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ไม่เคยเห็นเด็กที่ไหนนั่งในท่าสมาธิได้นานขนาดนี้เลย
ลูกแม่ ลูกรักของแม่ กลับมานั่งท่าปกติเถอะนะ
มหาราชมหาราณีกระหม่อมจำวันในพระราชพิธีแรกนาขวัญนั้นได้ดีมหาราชทรงไถที่นาด้วยคันไถทองคำพวกบ่าวไพร่ต่างไปร่วมงานกันจนหมดสิ้นทิ้งราชกุมารไว้ใต้ต้นไม้ตอนกระหม่อมกลับมากระหม่อมเห็นราชกุมารออกกำลังในท่าโยคะอยู่
แต่ที่น่าอัศจรรย์ก็คือร่มเงาต้นไม้อื่นๆเปลี่ยนทิศทางไปตามแสงอาทิตย์แต่เงาต้นที่ราชกุมารนั่งกลับไม่เปลี่ยนทิศทาง
สิ่งที่บังเกิดขึ้นนั้นเป็นที่ประจักษ์แก่พวกหม่อมฉันและนั่นคือบุญญาธิการของพระราชกุมารที่ทรงแสดงให้พวกเราได้เห็นกันพะยะค่ะ
มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ยิ่งนักราชกุมารทรงเป็นพระพุทธเจ้าในร่างของเด็กชายพวกเราขอถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ทรงพระเจริญเถิด
มหาราชสิ่งมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นแล้วเราสมควรจะทำพิธีบวงสรวงขอพรจากพระองค์ดีกว่านะ
ओम नमो बाल गोपालाय नमः। ओम नमो बाल मुकुंदाय नमः।
ขอบุญบารมีเปล่งประกาย
พระพุทธเจ้าจงเจริญ
จงเจริญ
พระพุทธเจ้าจงเจริญ
จงเจริญ
พระองค์จะทรงช่วยผู้ที่ไม่ศรัทธากลายเป็นผู้ที่มีความศรัทธา
โอ้พระองค์ โปรดจงเผย ความลี้ลับแห่งปาฏิหาริย์ด้วยเถิด
โอ้ องค์ราชาข้าเห็นหญ้าถูกถอนจำนวนมากในทุ่งนา สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆถูกฆ่าตายไข่ของพวกมันถูกทำลาย ไม่โหดร้ายไปหน่อยเหรอ ข้า ได้แต่สวดมนต์ภาวนาให้แก่สรรพสัตว์เหล่านั้น ขอให้สัตว์เหล่านั้นจงพ้นจากความทุกข์ทรมานด้วยเถอะ
สัญญากับแม่สิทธัตถะว่าเจ้าจะไม่ทำแบบนี้อีกลูกแม่เป็นผู้มีจิตใจที่งดงามยิ่งนัก
ข้าพระองค์ดีใจมาก เสด็จพ่อเสด็จแม่ ทำไมทุกท่านถึงได้ยืนชุมนุมพร้อมหน้าแบบนี้ล่ะ
ไม่มีอะไรหรอกพะยะค่ะแต่สัญญาณได้บ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วในตอนนี้
มหาราช หม่อมฉันไม่เห็นว่าพระโอรสของหม่อมฉันจะมีแววเป็นพระพุทธเจ้าเลยหม่อมฉันอยากให้พระโอรสน่ะเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นนะทำอะไรสักอย่างสิ
อย่าทรงวิตกไปเลยพะยะค่ะปาฏิหาริย์เช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆหรอกอย่าได้ทรงวิตกไปเลยพะยะค่ะ
พระองค์ยังทรงเป็นเด็กปกติทุกอย่างพะยะค่ะ
ถูกต้อง มหาราณีทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วนะ
มหาราณีพระองค์ทรงเป็นผู้เดียว ที่จะคุ้มครองราชกุมารสิทธัตถะและอาณาจักรแห่งนี้
เชิญ เชิญมหาราณีวันนี้เป็นวันมงคลยิ่ง
เสด็จแม่พาลูกเข้าไปข้างในทำไมเหรอ
เพื่อบูชาพระผู้ประเสริฐ
ทำไม
เพื่อให้เจ้าเหมือนเด็กทั่วไปแล้วก็ขอพรจากพระผู้ประเสริฐยังไงล่ะ
เสด็จแม่ไม่ทราบเหรอว่าลูกนี่แหละที่เป็นพระผู้ประเสริฐ
อย่าพูดอย่างนั้นสิลูกลูกจะต้องลืมทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นอยู่เหมือนคนธรรมดาทั่วไป พระผู้ประเสริฐจะคุ้มครองลูกเอง
<laughs> ลูกนี่แหละคือผู้คุ้มครองชีวิตดูท่านสิแม้แต่พระอาจารย์ยังทำพิธีบูชาลูกเลย ท่านอาจารย์เอาดอกไม้มาโปรยที่เท้าของข้าสิโอ้เทวดาทั้งหลายข้ามาแล้ว
สิทธัตถะ ท่านจะเป็นผู้ขจัดความทุกข์ให้แก่มวลมนุษย์ทุกคนในโลกข้าเป็นผู้สร้างโลกก็จริงแต่ว่าพลังอันนี้ท่านเป็นคนให้ข้าเอง
ข้าคือพญายมทูตแห่งความตายไม่มีใครจะรอดงุ้มมือเข้าไปได้หรอกเมื่อระฆังแห่งความตายดังขึ้นแต่เจ้าอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้ไหมล่ะ
ไม่ว่าพระพรหมหรือพญายมจะคิดยังไงก็ตาม แต่ตราบใดที่ข้าไม่ทดสอบเจ้า ข้าจะไม่ยอมเชื่อถือเจ้าหรอก
แต่ว่าท่านจะทดสอบเขาไม่ได้นะ พลังไฟแห่งความรู้ที่มีในตัวเขาเรารู้จักดี
จะพูดถึงพลังไฟอย่างนั้นเหรอ ในตัวเขาน่ะมีความสันติและความเมตตาอยู่มากเลยทีเดียวถึงขนาดที่เขาจะทำโลกทั้งโลกนี้ให้บริสุทธิ์ก็ได้ เขาเป็นคนใจดีมากเลยและโปรดมาถึงที่นี่ ก็เพื่อให้เราได้มีโอกาส
มหาประชาบดี ท่านเป็นคนโชคดีมากที่ท่านเป็นมารดาของพระผู้เป็นเจ้าของเราเพราะเหตุนี้ท่านจะได้มองเห็นพวกเราได้ฟังพวกเราหลังจากนี้แล้วท่านจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตของท่าน ท่านจะระลึกถึงเรื่องนี้
โอ้ นี่เป็นเหตุการณ์อะไรกัน ใช่แล้ว ท่านเป็นพระผู้ประเสริฐ ท่านได้แสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นหลายครั้งแล้ว
มหาราณีทรงพูดอยู่กับใครอย่างนั้นเหรอ
เราพูดอยู่กับพระพรหมพญายมเทพไฟเทพน้ำเทพลมและบรรดาเทพทั้งหลาย แล้วท่านไม่เห็นเทพทั้งหลายเหล่านั้นเหรอ
มหาราณีทรงตาฝาดไปแล้ว
หม่อมฉันก็ไม่เห็นอะไรเลยเพคะ
แล้วงั้นดอกไม้พวกนี้มาจากไหนกัน
ทรงรับขี้เถ้าอันศักดิ์สิทธิ์แล้วมอบให้กับเด็กน้อยนี้ด้วยเถิดมหาราณี
เด็กที่ถูกบ่มเพาะให้มองเห็นความเป็นจริง โดยมีเมตตากรุณาอยู่ในใจเนี่ยนะคะเมื่อเห็นอะไรก็จะเชื่อมโยงว่าชีวิตของคนของสัตว์ของพืชหรือสรรพชีวิตอื่นๆเนี่ยค่ะไม่ได้แตกต่างกันเลยชีวิตก็คือชีวิต รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเด็กคนไหนที่ถูกสอนให้ตามใจตัวเอง มีอวิชชาเข้าครอบงำก็จะเอาชนะ จะยึดถือจะครอบครอง จะมีตัวตนที่ไม่ว่าจะไปทำอะไรสิ่งนั้นมันก็จะทำให้ลูกของเราทุกข์ทั้งสิ้น
เกิดอะไรขึ้นเพคะราชกุมารเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอจันทราเลขา
เพคะ เดี๋ยว ราชกุ มารเทวทัตกัดราชกุมารสิทธัตถะเพคะ
เทวทัตกัดลูกอย่างนั้นเหรอจ๊ะลูกไม่ต้องกลัวนะแม่จะลงโทษเขาให้นะไม่ต้องกลัวเลย
อย่าเลยเสด็จแม่ อย่าทรงลงอาญาน้องเลย
ลูกช่างจิตใจดีงามยิ่งนักนะแต่ไม่ได้หรอกจ้ะลูกรักลูกรักน้องแค่ไหนเนี่ยแม่ก็ต้องทำโทษเขาให้ได้น้องจะได้ไม่ทำแบบนี้อีกยังไงล่ะจ๊ะ เทวทัตลูกชักจะซนมากเกินไปแล้วนะทำไมถึงได้กัดพี่เขาอย่างนี้ล่ะ
หม่อมฉันไม่ได้ทำ
มหาราณีทรงเห็นรอยกัดไม่ใช่เหรอเพคะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากถือเป็นการบ่มเพาะไม่ใช่แค่กายเท่านั้นนะคะบ่มเพาะสติปัญญาในจิตด้วยถ้าเรามองเห็นว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีกรุณาเกื้อกูลอย่างไม่มีที่สุดมองว่าเราเป็นเพื่อนกันทางจิตใจ ก็คือรู้สึกถึงความสุขความทุกข์ไม่ต่างกันจะยิ่งใหญ่หรือต่ำต้อย ไม่ได้อยู่ที่วรรณะแต่อยู่ที่คุณธรรมในจิตของเราที่มองว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เจ้าชายสิทธัตถะถูกสอนว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย ก็มีความสุขความทุกข์เป็นสากลเหมือนพระองค์ เหมือนพระองค์จะเป็นเจ้าชายยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันก็รู้จักความสุขความทุกข์เหมือนกัน ส่วนเจ้าชายเทวทัตถูกสอนให้เอาแต่ใจตัวเอง มีอำนาจและใช้อำนาจเข้าไปยึดถือครอบครอง เด็กคนไหนที่ถูกสอนให้มีอำนาจเข้าไปยึดถือครอบครองเด็กคนนั้นจะทุกข์เพราะความเห็นแก่เฉพาะตัวแบบนี้เราดูเรื่องนี้ก็นึกถึงลูกเราแล้วกันจะเลี้ยงลูกเราให้ยิ่งใหญ่ทางจิตใจคือมองเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นเพื่อนร่วมทุกข์หรือจะยิ่งใหญ่ไปด้วยอำนาจของการยึดครองแล้วในที่สุดเราก็ตกเป็นเหยื่อของความทุกข์ ค่ะ